A I ตัวเก่งเปลี่ยนคุณเป็นการ์ตูนแอนิเมชันง่ายๆ Domo A I ทำให้คุณได้กลายเป็นแบบนี้หรือแบบนี้และอีกหลายๆ แบบตามต้องการ
จากรูปเราวิดีโอจากวิดีโอธรรมดาธรรมดาเปลี่ยนให้เป็นมิติมหัศจรรย์แบบนี้ หรือเป็นแนวการ์ตูน สามดี Animation Style หรือจะเป็น Pixel Style Van Gogh Style คือเราสามารถเปลี่ยนได้หลากหลาย หรือแบบ